แฟนๆ ตะลึงใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรูทุกฉาก ล่าสุดญาญ่า อุรัสยา ฟาดลุคสวยราคาเหยียบครึ่งล้านในคือเธอกำลังสนุกเข้มข้นแบบสุดๆสำหรับละครเรื่องคือเธอที่ตอนนี้นั้นเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 11 แล้ว โดยละครเรื่องนี้ได้2ซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงมารับบทนำนั่นคือญาญ่า อุรัสยาและมาริโอเมาเรอร์พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน นอกจากเนื้อเรื่องที่กำลังสนุกครบรสแล้ว แฟนละครหลายๆคนยังสังเกตเห็นด้วยว่าทางชุดเครื่องประดับของญาญ่าในแต่ละฉากนั้นก็ไม่ธรรมดา เพราะเธอขนแบรนด์ดังมาเข้าฉากเพียบสมเป็นลูกคุณหนูในเรื่อง Sweet Dot Chiffon Shirt 9,500 บาท Bell Clip Straight Leg Pants 7,900 บาท Chain Diamond Ring 95,000 บาท Chain Diamond Drop Earring 185,000 บาท Kendall High Q in Diamond Mill 169 ยูโร ซึ่งมีราคารวมกว่า 303,461 บาทเลย สายขิมญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บาน คุณหนูผู้ innocent เคยเจอกับกล้าวก้ามาริโอเมาเรอร์ เจ้าของอู่รถ ฐานะยากจน รู้จักและจากลากันในช่วงเวลาหนึ่ง และเมื่อเวลาผ่านไป 7 ปี สายขิมได้เจอกับก้าวกล้าอีกครั้ง แต่ก้าวกล้ากลายมาเป็นคลาวรามาน บุตรบุญธรรมผู้สืบทอดธุรกิจของเอเชีย แมทินีกิ่งพโยม เศรษฐินีที่ช่วยชีวิตเขา ขณะที่สายขิมได้กลายเป็นทายาทธุรกิจโรงแรมของทรงศิลป์ยุรนันท์ภมรมนตรีอย่างเต็มตัว เธอไม่ใช่สาวน้อยไร้เดียงสาอีกต่อไป สายขิมรู้ว่าพิจิกา อัศนาบุรานาน พี่สะใภ้ขี้อิจฉาของทรงศิลป์พ่อของเธอหวังหุบธุรกิจให้พร้อมพัฒน์วริศหงสนันและพริมเผาสนันทชาติธนพัฒน์พิสารลูกทั้งสองของเธอที่เกลียดสายขิมเข้าไส้สายขิมจึงต้องปกป้องทุกอย่างที่เป็นของเธอไม่ให้ใครมาแย่งชิงสายขิมกำลังจะแต่งงานกับแทนไทยทัชธรทรัพย์อนันต์ลูกชายเจ้าของธนาคารชื่อดังแต่เมื่อได้พบก้าวกล้าอีกครั้งสายขิมก็ถึงกับเสียศูนย์ยิ่งเห็นก้าวกล้าควงแค่รัตรวีเอื้อกุลวราวัฒน์นางแบบชื่อดังสายขิมก็แอบเจ็บใจระรินรามาวดีนาคฉัตรีพริมเผารู้ว่าก้าวกล้ากลายเป็นหนุ่มหล่อรวยเธอก็ทำตัวใกล้ชิดเพื่อมาจับก้าวกล้าทันทีพอรู้ว่าฐานะของก้าวกล้าในตอนนี้ทำให้เธอเย้ยสายขิมได้อย่างสะใจก้าวกล้ารู้ทันมายาของพริมพราวดีจึงแกล้งปั่นหัวเธอไว้เป็นหนอนบ่อนไส้เพื่อขับเคี่ยวธุรกิจกับทรงศิลป์และพร้อมพัฒน์